อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ <coughs> ไม่ว่า ต้นทางจะเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่จะได้พิสูจน์นั่นก็คือตอนบั้นปลายนั่นเอง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะได้มาพูดคุย ในเรื่องราวที่ <coughs> ไม่อยากจะให้มันผ่านไปนะครับ อยากจะให้ได้ เกิดเป็นข้อคิดนะครับกับตัวผมเอง แล้วก็อาจจะได้ เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้บ้างนะครับ ก็เรื่องราวต่างๆที่จะได้ พูดคุยในวันนี้นะครับ เราอาจจะได้เคยได้ยิน ได้ฟังคำว่าต้นคดปลายตรง นะครับ เพราะว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนั้น ต้องกล่าวได้ว่า ไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่าแต่ละคนนั้นการดำเนินชีวิตนั้นราบรื่นเรียบร้อยกันทุกคน ทุกคนก็จะต้องมีประสบปัญหาของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นเมื่อเข้ามาใน การดำเนินชีวิตของเราแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เราจะบริหารจัดการอย่างไร นะครับ คนทุกคนนะครับ เชื่อว่า10คนเนี่ย7คน5คนต้องมีเคยเดินผิด เดินหลงทางมาก่อนนะครับ คง10คน คงไม่มีใครเดินได้เดินตรงเป๊ะนะครับ อย่างที่ เป็นไม้บรรทัดเลย ไม่เคยมีใครมีทำความผิดเลยนะครับ เชื่อว่า10คนนะครับ7คน5คนเนี่ยจะต้องมีบ้างนะครับ ที่อาจจะได้เดินหลงทางไปบ้าง หรือ ผิดไปบ้างนะครับ แต่ว่าเรื่องราวที่ได้จะได้พูดนำบอกต่อไปนี้นะครับ มันเป็นหลักฐานยืนยัน ถึงความ สำคัญนะครับ แล้วก็ความเป็นจริงที่ประจักษ์เห็นอยู่ในณปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือ เมื่อเราเคยทำผิดไปแล้วนะครับ เมื่อเราเคยทำผิดไปแล้ว แล้วเราสำนึกกับสิ่งที่ ความผิดที่เราได้กระทำนะครับ แล้วก็เราก็ปรับตัว นะครับ แล้ว ก็ทำประโยชน์นะครับ ให้กับสังคมของเรา หรือสังคมทั่วไปนะครับ ก็ย่อมที่จะได้รับ การสรรเสริญนะครับ จากบุคคลทั่วไปนะครับ จะเป็น เหตุที่เห็นเป็นประจักษ์เลยนะครับ อย่างเช่นข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ กับการเสียชีวิต ของตลกคนหนึ่งนะครับ ของประเทศไทยที่เมื่อกล่าวถึงตอนนี้ในประเทศไทยแทบพูดได้เต็มปากว่ารู้จักกันทุกคนนะครับ นั่นก็คือคุณ โรเบิร์ต สายควันนะครับ ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่า หลายต่อหลายครั้งที่ คุณโรเบิร์ต สายควันนะครับ มาออกตามรายการก็ดีหรืออะไรก็ดี หรือมุกแนวทางการตลกก็ดีนะครับ ก็จะ วนเวียนอยู่กับในอดีตของตนเองซึ่งความผิดพลาดของตนเอง นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำเสนอนำมาบอก เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ นะครับไปเป็นวิทยากรบอกถึงเรื่องราวทั้งเรื่องที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็สามารถที่จะปรับตัวนะครับเลิกในสิ่งที่เขาอาจจะได้เดินหลงทางผิดไปแล้วก็กลับกลายหรือเปลี่ยนมาเป็นบุคคลใหม่นะครับจนกระทั่ง ได้รับการยอมรับนะครับจากสังคมทั่วไป ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในสังคมตลกสังคมดารา บุคคลทั่วไปหรือใครก็ตามก็ต่างยกย่องนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่างานศพนะครับที่ผ่านมาหรือก่อนจากตายเนี่ยมีแต่เขาเรียกอะไรขวัญกำลังใจนะครับตอนยังมีชีวิตอยู่ตอน ได้มีแถลงข่าวว่าเป็นโรคมีโรคร้ายนะครับก็มีแต่ คนมาให้กำลังใจนะครับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งขอให้หายไวๆอะไรต่างๆนานาแล้วเมื่อเสียชีวิตไปแล้วนะครับคนก็ทำไมครับก็พูดง่ายๆมีหลายคนและมากด้วยที่ เสียใจถึงขั้นกับหลั่งน้ำตาร้องไห้ นะครับถึงขั้นกับหลั่งน้ำตาร้องไห้งานศพนะครับ 3-4 วัน 7 วันที่ผ่านมาทุกวันแต่ละคืนเนี่ย ได้ทราบข่าวว่ารถเนี่ยติดเป็นกิโล3กิโล4กิโลมาให้เกียรติกับงานของ ศพที่เสียชีวิตไปนะครับ นั่นแหละแสดงให้เห็นถึงว่า การ ที่ คนคนหนึ่งอาจจะได้กระทำหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไป นะครับถ้าหากว่าเขากลับตัวกลับใจนะครับเชื่อเหลือเกินว่าจะได้รับการยอมรับ จะได้รับการต้อนรับที่ดีจากสังคมนะครับอย่างที่เป็นตัวอย่างที่เห็น ฉะนั้นเราอย่าไปพูดอย่าไปบอกว่าเรากูไม่กลับแล้วเราไม่มีทางทำดีได้แล้ว เราไม่มีทางที่จะเป็นคนดีอย่างคนอื่นได้แล้วฉันมาไกลแล้ว นะครับฉะนั้นสังคมเชื่อว่าอย่างนั้นว่าสังคมเนี่ยยังให้การยอมรับในการ ที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะได้กลับตัวนะครับเปลี่ยนแปลงหรือประพฤติไปในสิ่งที่ดี มันก็เป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายหลายคนนะครับที่ ทำไม่ดีแล้วอยากจะคิดเปลี่ยน ตัวเองนะครับหรือ ยังไม่คิดก็อาจจะกลับมาคิดว่าต้องถึงเวลาแล้วนะ ที่ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวของฉันเองต้องฉันเอา เปลี่ยนพฤติกรรมของฉันเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับโดยเอาเรื่องราวของตลกผู้นี้นะครับที่ได้รับการยอมรับได้รับความรักจาก ประชาชนมากมายเนี่ยมาเป็นแบบอย่างมาเป็น แรงจูงใจนะครับในการที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเราเองนะครับเพราะว่า เชื่อว่านะครับไม่ว่าใครคนใดก็ตามถ้าหากว่า พัฒนาตัวเองขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นนะครับย่อมที่จะได้รับ การยกย่องได้รับการให้เกียรติจาก สังคมนะครับไม่ว่าสังคมใดก็ตามสังคมชุมชนสังคมหมู่บ้านหรืออะไรก็ตามนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ดีมากเพราะว่า ผมเองก็ติดตามดูข่าวมาในหลายๆวันไม่ว่าจะตามสื่อโซเชียลอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆตามข่าวในโทรทัศน์เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละวันนะครับ7วัน8วันที่มีการสวดอภิธรรมนะ ก็จะมี อุ่นหนาฝาคั่งนะครับเพื่อนพี่น้องตลกมีคนมาร่วมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเผาเนี่ยโอ้โห คนนี่ล้นหลามเลยนะครับนั่นแหละแสดงให้เห็นถึงว่านะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะพัฒนาตัวเราเองแล้วจะคนไม่ยอมรับถ้าเรากลัวนะครับนั่นแสดงว่าเราพยายามหาเหตุผลต่างหาก หาเหตุผลหาวิธีการหาหลีกเลี่ยง ต่างหากว่าตัวเองไม่อยากจะพัฒนาตัวเองต่างหากไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองต่างหากจึงสรรหาเหตุผลมาเพื่อที่จะมารองรับ หลักการของตัวเองนะครับฉะนั้นนี่แหละ เหตุการณ์ที่ผ่านมานี่แหละการเสียชีวิตของคุณโรเบิร์ต สายควันนี่แหละจะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลที่คิดจะพัฒนาตัวเองคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลับมาเป็นคนดีในสังคมเป็นผู้ที่ ยืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ทุกท่านที่ได้รับฟังนะครับคลิปนี้นะครับจะได้ นำไปคิดนะครับรวมถึงตัวผมเองนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเรานะครับให้เป็นคนดีของสังคมนะครับแล้วก็บั้นปลายเนี่ยก็ได้รับความยกย่องได้รับการให้เกียรตินะครับอย่าง บุคคล ที่หลายๆท่านที่ประสบนะครับพอตายหรือพูดว่ายังไงนะอยู่ให้รักจากให้คิดถึงนี่แหละครับถือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เล็กน้อยที่มาพบกับพวกเรานะครับจริงๆแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะครับอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่จะได้กล่าวนะครับถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเชื่อหลายคนหลายสื่อก็คงจะได้พูดถึงได้กล่าวถึงกันบ้างแล้วนะครับก็วันนี้เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆที่จะได้ มาพบปะพูดคุยนะครับกับทุกท่านนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับจะได้ รับการกดติดตามจากทุกท่านนะครับแล้วก็ตามดู คลิปทุกคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ